คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมอะคือแปม
แอบกลัวอีแปม
ผมว่าไอเลอะลิ้นจระเข้แน่นอน
เริ่มยากแล้วไอ้เหี้ย
อันที่สามกูขอให้แบ่งมะนาวไปบีบด้วย เออเขาเป็น signature ของร้านเขา
รู้ซะด้วย รู้ลึกนี่
อืม อืม อื
แล้ว
มเชี่ยน้ำแม่งซึมเข้าไปในกุ้งเลย
เพิ่งสังเกตว่าจานเป็นเป็นแบบนั้นเหรอ
อ๋อจะบอกว่าอันนี้ของกู
เราเลย
สวัสดีพวกเรามิชลุย
มิชลุ ย
ผมบู้ครับ
แปมค่ะ
รายการครับ
อยู่กับพวกเราในช่วง
มิตร
มิตร
มิตรรัก
รัก
รัก
นัก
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 ชิม
ชิม
วันนี้นะครับพวกเรามาในช่วงของมิตรรักนักชิม มิตรรักนัก มิตรรักนักชิมคืออะไร มิตรรักนักชิมคือการที่เราเนี่ยจะเอาอาหาร
ใช่
ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยจะมีแค่เมนูเดียว
ครับ
แล้วเมนูนั้นเนี่ยจะเป็นเมนูที่พวกเราเนี่ยเอาเจ้าที่ดังที่สุดหรือว่าเจ้าในดวงใจของเราอะมางัดกัน
อื
The best ในดวงใจ
ม
ข้าวไข่เจียว วันนี้แปมชอบสุดคือร้านอะไร เลแกนชอบสุดร้านอะไร ตุ่นบู้เนี่ยชอบร้านอะไรนะ แล้วก็เอามา battle กัน
ได้
แล้วก็มาโหวตกันว่าใครเจ้าไหนอร่อยที่สุด โดยที่เราจะไม่รู้เลยว่าไอ้แต่ละที่ที่เราสั่งมาเนี่ยเป็นเจ้าไหน ไม่มีการบอกเราจะรู้คนรู้คนเดียวว่าเจ้าที่เราสั่งมาคืออะไร เลก็จะรู้ของเลแปมก็จะรู้
อืม
อี พี นี้เนี่ยที่เราเลือกเมนูมาเนี่ยคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบกัน รวมถึงพวกเราเองก็ถือว่าเป็นยอดเมนูที่กินบ่อย
ใช่ อ่าใช่
ใช่ไหม
ถูกต้อง
อย่างแปมกินบ่อยแค่ไหน
ทุกอาทิตย์
บ่อยมากเพราะว่าผมมีเพื่อน แอล จี บี ที
เออ
อ๋อเออจริง เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่สาวๆอ่ะชอบกิน
ใช่
ใช่
มาก แล้วก็ แอล จี บี ที อ่ะโอ้โห เรียกว่า
ก็รักแบบว่าเป็นกระเทยก็ต้อง
Expert อะ
เป็นกระเทยก็ต้องกินยำกินยำกินยำ
ใน อี พี นี้นะครับ เมนูที่เราจะรีวิวก็คือ
ยำกุ้ง
ยำกุ้งสด เรียกว่าเป็นเมนูประจำเมืองไทยไปอีกเมนูเลยก็ว่าได้
ขวัญใจทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
ใครมาประเทศไทยก็ต้องสั่งกัน
ใช่
รวมถึงพวกเราเองเนี่ยกินแทบทุกอาทิตย์อย่างที่บอก
ใช่
นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเลือกสามร้านที่เรียกว่าเป็นที่สุดของยำกุ้งสด ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ได้เลือกกันที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่รู้เลยว่าอีกสองคนเนี่ยเลือกอะไรกันมา
ใช่
เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้สามยำเนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยมีร้านอะไรบ้าง
ได้
หน้าตามันเป็นยังไง อ่ะ มากติกาช่วงมิตรรักนักชิม ให้มิตรเลือกร้านมาคนละหนึ่งร้านที่คิดว่าอร่อยที่สุดจากเมนูที่ทีมงานกำหนด โดยแต่ละคนจะไม่รู้ว่าจานไหนเป็นร้านที่ตัวเองสั่ง หลังจากชิมเรียบร้อยทุกจานแล้ว ให้ทุกคนโหวตว่าจานไหนอร่อยที่สุด ใครที่ได้คะแนนผลรวมเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะ และสุดท้ายทีมงานจะเฉลยว่ามิตรท่านไหนเป็นเจ้าของจานนั้น โดยทุกคนจะมีคะแนนตั้งต้นคนละห้าคะแนน
แปมนะคะ
ผมบู้นะครับ
เรแกนนะคะ
ได้โจทย์มาว่าต้องสั่งยำกุ้งสดหนึ่งร้านเพื่อมาดวลกับพี่บูแล้วก็เลแกนนะคะแต่บอกเลยว่ามึงอีเลมันเดินมาดูอะ ออกไป
ผมคิดว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เป็น expert มากๆในเรื่องการกินอาหารอีสานหรือว่าจะเป็นยำทุกประเภทเท่าที่กินมาร้านเนี้ยเป็นที่สุดแหละในกรุงเทพ
มีร้านประจำร้านหนึ่งที่อยากเอามาแชร์มากๆแล้วอยากให้ทุกคนได้กินเพราะว่าร้านเนี้ยคือปลาร้ามันกินง่าย คือน้ำลาย
คอนเซปต์การแข่งในครั้งนี้มันอวยมาเพื่อฉันโดยเฉพาะ
คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมคือแปม
แอบกลัว อีแปม
ผมว่าไอเลลิ้นจระเข้แน่นอน
คือเรารู้สึกว่าพี่บูอ่ะจะบัฟเราเยอะเว้ยกูมีร้านเด็ดมันต้องร้านนี้ผมมันรู้สึกในใจว่าแบบ
เลไม่น่าจะสู้แบบได้เลยเรื่องของยำอะ
<laughs> ก็รู้สึกว่า <laughs> ไม่กลัวไม่กลัวเลย
ผู้ชายเหรอคะจะมาชนะได้ยังไงเรื่องของการกินยำมันเป็นเรื่องของผู้หญิงอยู่แล้ว
ไอ้แปมเนี่ยเป็นผู้ผ่านยำมาเยอะและแปมเนี่ยเป็นหนึ่งในแม่ครัวที่ผมก็ถือว่าเป็นไอดอลผมเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ค่อยกลัวอีแปมมากเท่าไหร่เพราะว่าอีแปมอะกินเค็มจนไตแม่งถามหาละ
ร้านแรกที่แวบเข้ามาในหัวเลยที่รู้สึกว่าอันเนี้ยยังไงอ่ะกินยังไงอ่ะทุกคนก็บอกว่าอร่อยก็คือร้านปูผีพริกกันเองที่แบบเลือกนะคะ
ผมเนี่ยสั่งร้านเผ็ดเผ็ด
ร้านนี้ก็มีชื่อว่าแซ่บพ่นไฟอยู่สวนหลวงสแควร์
มั่นใจว่าเลและแปมเข่าต้องทรุดแน่นอนเวลากินเข้าไปน้ำตาอาจจะไหล
รู้สึกว่าพี่บูก็ไม่ค่อยได้กินยำขนาดนั้นหรอกเผลอๆพี่บูก็ให้ทายปะสั่งเผ็ดๆหรือไม่จริง
ไอ้ร้านยำพวกนี้น่าผ่านปากเรามาเยอะแล้วเรารู้ด้วยแล้วว่าพี่บูจะเลือกร้านอะไรมาคือผมอาจจะยอมเรื่องอื่นกับพี่บูนะแต่เรื่องนี้ขอคือว่ะ
เอ่อเมนูนี้นะคิดว่าผมเป็นแชมป์แน่นอนและผมจะรักษาแชมป์ต่อไป
ถ้าคิดว่าชนะก็ลองดูค่ะ
ก็เตรียมใจกันมาแพ้หรือเปล่าคะทุกคน อาจารย์ได้
แน่ๆ
มาแล้วนะครับยำกุ้งสดจากสามร้านเอาจริงนะเว้ยเข้าไปดูด้วยตาเปล่านะกูสังเกตอย่างหนึ่งว่ามันมีความแตกต่างอย่างหนึ่งเว้ย
อืม ยังไง
วัตถุดิบอย่างเช่นจานเนี้ยมีแค่มะเขือเทศที่แตกต่างเนี่ยจานเนี้ยมีเขาเรียกก้านมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน มีมะพร้าวอ่อนยอดมะพร้าวอ่อน
ส่วนจานเนี้ยแม่งมินิมอลสัตว์เว้ย จานนี้แม่งไม่มีอะไรมีแค่พริกอย่างเดียวเว้ย
จานเนี้ยเขาไม่เรียกว่ายำถ้าจริงเรียกว่าตำหรือเปล่า
จริงเหรอ เฮ้ยมึงรู้เหรอ
เพราะว่ายำอ่ะน้อยร้านมากที่จะใส่มะเขือเทศเว้ยแต่ถ้าเป็นเมนูตำอ่ะจะใส่มะเขือเทศเข้ามา
ใช่ อันนี้คือเทคนิคการทำเขาดูเหมือนส้มตำเลยอะ
ใช่
อ๋อเออว่ะเออกูกูกูสังเกตนะกูเข้าใจว่าการตำอ่ะคือการทำให้มันแบบบี้อ่ะเวลามึงกินต้มตำอย่างเงี้ยมึงเขาก็จะตำตำตำมาแบบบี้บี้ฮะแต่เพิ่งรู้ว่ากินตำมันก็คือการแบบคลุกอีกแบบหนึ่ง
เออเออ อืม ใช่ใช่เพิ่งสังเกตว่าจานเป็นเป็นแบบนั้นเหรอ
ใช่ไหม อ๋อจะบอกว่าอันนี้ของกู
เรารู้เลยว่าเนี้ยของพี่บู
แทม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 
อะไรอ่ะ
mission ลับ
ใครพูดบัฟเมนูคนแรกลบสองใครวะ
มึงอะไร
เลแกนเหลือสาม
ของอร่อยไม่ต้องบัฟมากเว้ยของอร่อยแม่งคือกินแล้วจบเว้ย
เออ
แม่งดวลที่รสชาติเว้ย
เอายัง
บ๊อบกลับแล้วอะ
อ้าวเปล่าไม่ไม่โดนแล้วอย่าไม่โดนแล้ว
เอายังนั้นชิมก่อนนะ
เอ้ยผิดจานไอ้เหี้ย
แทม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 
โดน
เริ่มยากแล้วไอ้เหี้ย
ใครกินน้ำวะ
ใครกินนะ
เอายังนั้นชิมก่อนนะ
เอ้ยผิดจานไอ้เหี้ย
อีเลเหลืออะไรอ่ะ
หนึ่งคะแนน
โอเคเราตัดคู่แข่งอะพี่โบ
เออ
โอเคโอเคโอเคมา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 
หน้าตาต่างกันแต่กลิ่นอะเหมือนกันไปแล้ว
นั่นนั่นนั่นแต่
ไอ้เหี้ยนี่ไม่กล้าตักเลยกูรู้
เฮียลอยตามอย่างเดียวดีกว่าหัวท้ายตายก่อนวะ
กูไปกลางก่อนแล้ว
ใช่
อ่ะเรามาลุยกันเลยดีกว่า
แล้วเป็นภาพอะ
เฮ้ย
แล้ววะ
อือหื อเชี่ยน้ำแม่งซึมเข้าไปในกุ้งเลยว่ะโคตรอร่อยอ่ะ
อืมอืม
แทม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 
ใครพูดว่าอร่อยคนแรกบวกสอง
เฮ้ยบวกสอง
เอ้า
พี่มูเป็นเจ็ดคะแนน
ตั้งแต่มึงหักคะแนนเนี่ยมึงไม่กล้าพูดที่อะไรเลย เหมือนมึงกลัวการกินยำไปเลยอ่ะ กูว่ายำกูเป็นปมในชีวิตมึงไปแล้วตอนเนี้ย
ขอชิมน้ำอีกรอบนึงเอา
เฮ้ย แต่กูว่ากูจำได้ว่าร้านเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่หน้าตาร้านที่กูกิน
แทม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 
ใครสดน้ำยำอย่างเดียวคนแรกบวกสองกูดิเมื่อกี้กู
แบบนี้แบบแบบ
เฮ้ยแต่ว่ามีคนข้างหลังบอกว่าเห็นรายการสด
เย
คนแรก
้
ขอชิมน้ำอีกรอบนึงเอา
เฮ้ยมึงจะได้รู้สึกรู้สึกดีกับเมนูยำมากขึ้นนะ
เอออร่อยขึ้นเยอะเลย
ความเจ๋งของร้านเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้มีก้านมะพร้าวกับมีมะเขือเทศหรืออะไรมาช่วยแล้วก็ไม่ได้มีมะเขือไม่ได้เลยมากคือน้อย
เพียวเพียว
แต่ว่าน้ำยำกับกุ้งแม่งคือจบ
อืมเข้ากันอย่างดี
รสชาติอันนี้กูว่าหวานนำนิดนึง
กำลังเออหวานนำนัว
หวานนำพอกินเข้าไปแป๊บนึงรู้สึกว่าเออค่อนข้างกลมกล่อม
อร่อยอันไหนคือว่าอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย มาครับจานที่สองครับเฮ้ยกูว่าไหนๆเขาให้ก้านมะพร้าวมาแล้วมึง
จาน
ต้องกินให้ครบ
เออกูระแวงการกินน้ำไม่ด้วยเลยเนี่ย
จริงๆบางคนอาจจะชอบมากเวลายำที่มียอดมะพร้าวอ่อนอย่างเงี้ย
เราชอบเราชอบ
ก็จะเริ่มรู้เลยว่าเป็นร้านอะไรเพราะว่ามันก็จะมีไม่กี่ร้านที่ทำยำแล้วใส่ยอดมะพร้าว
อย่ามั่นหน้าอย่ามั่นหน้าขอร้อง
นี่จะบอกว่าตอนที่ถ่ายอยู่นี่คือช่างภาพ produce แบบตากล้องนี่คือน้ำลายแตกไปแล้วเพราะว่าก็เป็นก็เป็น เอฟ ซี ยำกุ้งสดเหมือนกันทั้งสองคน อืม
จานสองก็
เด้ง
กินยังไม่ลงว่ะ
ก็ดี
จานสองคือ
อืม
อืม
กุ้งตัวใหญ่นัว
ก้านมะพร้าวแม่งถูกต้อง
อืมเจ้ามะพร้าวอ่อนอร่อยมาก
อุ้ยแซ่บอันนี้แซ่บเลยอันนี้อันนี้
เออ
โอ้ยแซ่
อันนี้แซ่บมาเลย
แต่ทั้งที่ทั้งที่ลุกมันเนี่ยอันนี้ดูดูดูรุนแรงกว่า
บแซ่บด้วย
เอออันนี้ดูคลีน
แต่กลายเป็นว่าอันนี้คลีนกว่าแต่แซ่บกว่านี่เผ็ดเลยนะ
อืม
อืมเผ็ดเผ็ด
ร้านที่สามเลยไหมร้านที่สามกูขอให้แบ่งมะนาวไปบีบด้วยเออเขาเป็น
จานสาม
signature ของร้านเขา
รู้ซะด้วย รู้ลึกนี่
เนี่ยสังเกตดีๆนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ข้างบนเนี่ยเนี่ยเม็ดเม็ดอะกระถินอันนี้เป็น
กฐิน
signature ของร้านนี้เลย
อืม
กูรู้สึกว่าร้านเนี้ยไม่ต้องแกะหางกุ้งเว้ย
ไม่มึงพี่บูเขามั่นใจแล้วว่าอันเนี้ยร้านเขาแน่ๆมึงเลยว่า
ก็ใช่ไงล่ะ
อืม อืม กุ้งอันเนี้ยไม่ต้องแบะแต่แม่งเข้าเนื้อว่ะ
อืม
มึงรู้สึกว่า
ใช่
ไม่มีความเป็นกุ้งแช่น้ำปลานิดๆอะร้านนี้ผมว่าคนดูทางบ้านก็น่าจะรู้เนอะดูจากดูจากลุคก็น่าจะรู้นะว่าร้านอะไรเนอะ
รู้ ถ้าจำไม่ผิดนะร้านเนี้ยถ้าสั่งตำอ่ะจะใส่ปลาร้าถ้าสั่งยำจะไม่ใส่ปลาร้า
เอาเหรอ เอฟ ซี ร้านนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่รู้เลยร้านอะไรโอ้โห
รู้มัน
แต่นี่ นี่ผมสรุปง่ายๆเลยว่าจริงๆทั้งสามร้านเนี่ยเป็นสามร้านที่อร่อยมากๆเลยทั้งสามร้านแล้วก็คิดว่าเป็นเมนูอีกเมนูซึ่งร้านหนึ่งเนี่ยหรือร้านสองเนี่ยสมมุติว่า Delivery แบรนด์นู้นนั้นอ่ะปิดเนี่ยเราสามารถสั่งอีกอันนึงมาแทนได้
ใช่ได้เลย
โดยที่รู้สึกว่าไม่รู้สึกแตกต่างกันขนาดแบบโอ้ร้านนี้อร่อยมากร้านนี้อร่อยน้อยไม่สั่งดีกว่า
ใช่ใช่
ทุกร้านนี่คือน่าจะเป็นตัวท็อปแล้วแหละ
อืม
แล้วทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าทั้งแปมทั้งเราทั้งเลแกนเนี่ยตั้งใจเลือกกันมากๆวัตถุดิบน้ำยำทุกอย่างสดใหม่แล้วก็พรีเมียมไอการเลือกของเราเนี่ยมันน่าจะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวแล้วว่าคน
อืม อืม
ใช่
เนี้ยอาจจะชอบยำที่มี
เปรี้ยวเค็มเผ็ดเนาะ
อ่าหรือว่าอาจจะมียำที่มีแบบเอ่อวัตวัตถุดิบที่ใส่มาเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งมันก็เป็น taste ของแต่ละคนแล้วเอางี้งั้นเรามาโหวตกันเลยดีกว่าว่าสามคนชอบยำอะไรมากที่สุดนะครับ
ได้
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เลขปะวะ
เอ้ยโห
เฮ้ยจานสองของมึงใช่ไหม
อ๋อทั้งสองของมึงเหรอ
เอ้ย ไม่ใช่เอ้ยเออเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ ย
เหตุผลที่เลือกร้านสองเพราะว่ารู้สึกว่ารสชาติมันแซ่บแล้วว่ามันถึงมันกลมกล่อมมันรวมกันเป็นหนึ่ง
อ่ะส่วนแปมเลือกจานสามเพราะว่าส่วนตัวชอบกินเค็ม <laughs> แล้วจาน
อืม
เออเออเห็นด้วย
สามอ่ะก็จะมีรสเค็มที่มากกว่าแบบหนึ่งกับสองชอบที่กุ้งอ่ะใหญ่แล้วเขาอ่ะหมักกุ้งมาก่อน
เกมจริง อืม อืม สำหรับเราส่วนตัวเป็นคนที่ติดกินเหมือนรสชาติคล้ายๆแบบแล้วรู้สึกว่าสองอันเนี้ยจะเป็นหวานนำ
ใช่ใช่
เออสองอันแรกจะหวานนำเลยแต่อันเนี้ยโห พอเข้าปากปุ๊บนี่แหละทางเรา
ถูกต้อง
คล้ายๆแบบอย่างที่ว่าเราชอบกุ้งตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำดีแล้วก็เราคิดว่ากุ้งตัวใหญ่สำหรับเราอ่ะมันพรีเมียม
อืม
อืมอืม
กินแล้วมันเออเออเต็มปากเต็มคำมันเด้งดึงในปากมากเรามาลองเดากันไหมว่าแต่ละร้านมาจากร้านอะไรเอามึงก่อนเลย
เต็มปากเต็มคำ
อีเลมันรู้
อันเนี้ยจานผม
แหม อ่าเลคิดว่าเบอร์สองเหรอ
อันเนี้ยจานพี่บูอันเนี้ยจานแปม
อ่ะแปม
เออแบบคิดเหมือนเลคือจานแรกจานแปมอันนี้จานเลอันนี้จานพี่บู
กูอะกับคิดว่าอันเนี้ยของกูแน่ๆแล้วล่ะมันชัดมากเว้ย
<laughs>
กูคิดว่าอันเนี้ยของมึงกูคิดว่าแปมมาชอบกินอะไรนะเออมะพร้าวอ่อนก็เลยคิดว่าอันนี้ได้เป็นของแปม
อ่า เฉลย
คนที่ทายจานตัวเองถูกก็คือ
อ๋อ
เลย
ทุกคนเลยทุกคน
เอ้ย
เห็นไหม
ทุกคนทายของตัวเอง ถูกหมดเลยก็คือจะได้บวกกันคนละหนึ่งคะแนน
โอเค
เย
นะคะแล้วคนที่ได้ผลโหวตเยอะสุดคือจานสามบูนั่นเอง
่ ฮิ
อ่ะ จานหนึ่งของแปมค่ะ
เห็นไหม
จานสองของเลแกนแล้วก็จานสามของพี่บูเล
<laughs>
อ่ะ
แกนกับแปมได้บวกคนละสองคะแนน
ต่อมาเรามาทายกันดีกว่าว่าแต่ละจานเนี่ยมาจากร้านอะไร กูว่าตัดของกูก่อนเลย ทุกคน <laughs> ทุกคนไม่รู้แล้ว
พูดพร้อมกันมาเราพูดพร้อมกันว่าเหมือนกันป่ะ
เออเออเออหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเผ็ด
เผ็ด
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 เผ็ด โหแม่งง่ายมาก
รู้เลยโคตรง่าย เผลอๆพี่บูก็ให้ทายปะสั่งเผ็ดๆหรือไม่จริง
ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ของร้านเนี้ยแค่แบบมามาวางสามจานอะ
ก็รู
รู้แล้วว่าเผ็ดเผ็ดอ่ะ
้
อันสองอ่ะลองพูดพร้อมกันป่ะ
เอาเด้ กูก็รู้เออ
กู
อ่ะ
เนี่ย
ก็รู้
เด็ด
หนึ่งสองสาม
สองสามแซ่บ
โคตร
โคตรยำ
พ่นไฟ
ยำ ไม่เคย
แซ่บพ่นไฟ
แซ่บพ่นไฟ
ใช่คือร้านเนี้ยอยู่ที่สวนหลวงสแควร์ตรงแถวตรงจุฬามันเป็นร้านที่ยำง่ายสุดใช่
ก็ใครที่อยากจะกินปลาร้าเป็น beginner
ใช่
เรียนเชิญ
แซ่บพ่นไฟ
เอามา
แบบบอกเลยว่าไม่มีใครทายถูก
มึงรู้ป่ะเนี่ย
มึงบอกย่านได้ป่าวะอันนี้อันนี้กูไม่รู้จริงๆ
หรือว่า
มีหลายสาขาแล้วก็ไม่ได้ขายยำโดยเฉพาะ
อ๋อรู้แล้วแล้วก่อนนะ
เขาจะเด่นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
เชี่ยกูพอจะรู้ละ
กูรู้แล้ว
อ่ะ
แล้วก็นะแล้วก็แล้วก็นะ
อ่ะกูลองกูลองอ่ะไปยัง
ผิด
อ่า
ขอทายสองร้านได้ป่ะ
อ่าอ่ามึง
เออเออพูดมาเหอะ
อ่ะ
ลองกูว่ามึงผิดหมด
เออ
ร้านร้านแรกตำแหลก
ไม่ใช่
ร้านที่สองบาร์บีคอน
ไม่ใช่
โอ้
มึง เฉลยนะ
เออ
ปูขี่พริกค่ะ
เชี่ยลึกสัตว์
ปูขี่พริกอยู่ตรงแถวทาวน์อินทาวน์ค่ะ
ปูขี่พริกเหรอ
ชอบกินปูดองร้านเขาแล้วน้ำจิ้ม
อ๋อ
ปลาร้าเขาอ่ะอร่อยแล้วเคยสั่งยำเขามากินกับกุ้งแช่น้ำปลารอบนึงแล้วรู้สึกว่าอร่อย
อ่ะสรุปผลคะแนนนะคะก็คือเลแกนผลรวมทั้งหมดหกคะแนน
มึงตีโต้ออกมาได้นะ
ของแปมผลรวมทั้งหมดแปดคะแน
โอ้
น
เอาจริงถ้าไม่ลบสี่กูพุ่งเลยเก้าแล้ว
แล้วก็ของพี่บูนะคะผลรวมทั้งหมดสิบเอ็ดคะแนน
โอ้โห
ขาดลอยเกิน
พี่บูเป็น the winner ค่ะเย้
เรื่องกินไว้ใจผมครับจะบอกว่า อี พี นี้เนี่ยมันเป็นแค่เมนูที่เราคิดว่าคนอื่นน่าจะชอบ
ใช่
แล้วก็เราเองก็ชอบมากๆแต่เทปหน้าผมบอกเลยเลยว่ามันจะเดือดขึ้นไปอีกแล้วเราจะเฉพาะเข้าไปอีก
แม่งจะไกลเข้าไปอีกแม่งจะหนักค่าส่งเข้าไปอีก
ส่งจากชลบุรี จริงๆแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้ว่าชอบกินเมนูไหนอยากให้เรา battle
อยากเอาเมนูไหน
ใช่
เมนูไหนอ่ะสามารถแสดงความเห็นได้เต็มที่อย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็นรสนิยมของเรา
อืม
คือไม่ได้บอกว่าร้านไหนไม่อร่อยแต่แค่รู้สึกว่าเรา
เออ
อืม
ชอบร้านนี้มากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าเป็นรสนิยมของส่วนตัวแต่คือทุกร้านน่ะอร่อยเท่ากันหมด
ใครอยากจะไปลองชิมก็ไปลองชิมที่ร้านต่างๆกันได้นะคะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมว่าติดตามพวกเราได้นะครับใน YouTube Channel Facebook ไอจี
มิช
จะมี TikTok ด้วยในเร็วนี้มีแล้วเหรอกับพวกเรามิชลุย
เรียบร้อย มิชลุย
ไปคนละทางเลย
ปาปาปาไปกินยำกุ้งสดต่อ
จะบอกเลยว่ารอบนี้แบบแค่ออเดิร์ฟนะคะแค่อยากให้ทุกคนทายร้านไม่ถูกแต่บอกเลยรอบหน้า ทุกคนต้องโหวตให้จานของแปมเองแน่นอน มันจะไม่ใช่พี่บูอีกต่อไป